มือสอง jk สวัสดีค่ะ เก๋งมือสองราคาประหยัดอีกแล้วนะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาททุกท่านราคานี้น่าใช้ไหมคะ Honda City ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์แปด นะคะ เป็นรถบ้านเดิมๆ เครื่องเกียร์ดีค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ รถขับดีค่ะ วิ่งได้ปกตินะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่ ภาษีพรบ หกแปด แอร์เย็น ช่วงล่างไม่ดัง ขับทางไกลได้สบายค่ะ สีสันดูสวยดูดีนะคะ เอกสารครบค่ะ ตามรูปเลยนะคะทุกท่าน สภาพของตัวรถเบื้องต้นนะคะ ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเงินสดค่ะ รถอยู่รังสิตคลองหนึ่ง ธัญบุรี ปทุมธานีค่ะ สนใจโทรคุยก่อนได้นะคะ เพื่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ เป็นช่องทางในการติดต่อผู้ขายรถยนต์คันนี้ค่ะ แอดเพียงนำเสนอให้ชมไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆ ราคาประหยัดแบบคันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ